สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง On The Rose ค่ะ วันนี้เรามากันกับ อี พี
อร่อยบอกต่อ
เราอยู่กันที่ เอ็ม บี เค คือร้านที่เราจะมากินกันวันนี้นะคะ อร่อยบอกต่อกับชุดสีม่วงชุดนี้ ก็คือร้านชื่อว่าร้าน Cheesy Fry ค่ะ
ใช่ อยู่แค่นี้เองเนี่ย เห็นเปล่าไม่รู้ อยู่นี่เอง
ซูมเข้าไปเดี๋ยวก็เห็นเอง <laughs> นะคะผมจริงๆอ่ะโรสอ่ะไม่ได้รู้จักตอนที่เข้ามากรุงเทพนะ คือโรสอ่ะไม่ใช่เด็กกรุงเทพเนาะเป็นเด็กรัดบี้รัดบี้นะคะ <laughs> ก็คือโรสอ่ะรู้จักร้านนี้จากการที่เขาไปเปิดเหมือนเป็นแฟรนไชส์ที่จังหวัดบ้านเกิดของโรสนะคะแล้วโรสรู้สึกว่าชีสมันอร่อยมากทุกคน แล้วมันก็เป็นเหมือนเฟรนช์ฟรายคลุกผงเนี่ยแหละซึ่งโรสชอบกินเฟรนช์ฟรายอยู่แล้วเฟรนช์ฟราย lover ซึ่งคุณนโมอาจจะไม่ได้เป็นเฟรนช์ฟราย lover มากแต่สุดท้ายก็มากินเพราะว่าโรส
ใช่
ซึ่งร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่ เอ็ม บี เค เนาะอยู่ที่ชั้น ห้า นะคะ ถ้าใครอยากจะมาตามพิกัดเนาะก็คือร้านจะอยู่ตรงนู้นวนๆๆขึ้นมาที่ชั้น ห้า อยู่ชั้นเดียวกับ Amazon แล้วก็พวกร้านแบบร้านกล้องตามหาไม่ยากนะ รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนนะคะผมเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยอยู่แถวร้านสมใจด้วย ถ้าใครที่แบบมาที่นี่บ่อยๆ ก็น่าจะรู้จักร้านสมใจเนาะแบบน้องๆนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยร้านอยู่ใกล้ๆกับร้านสมใจ นี่เดินมานิดเดียวถึงแล้วเลย
นี่ร้านนี้
ไปไปสั่งกัน
ปกติสั่งอันไหน
ปกติสั่งอันนี้แบบเขย่าผงหนึ่งรสเป็นไซส์ใหญ่สุด แต่ถ้าไซส์เล็กๆก็จะเป็นไซส์พวกนี้นะทุกคนมันก็จะแบบมีเริ่มตั้งแต่ ห้าสิบห้า บาท แล้วก็มีแบบราดชีสนี่ราคาตามนี้เลย ครับผมเอาเฟรนช์ฟรายอันเนี้ยค่ะ
ครับเป็นไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ค่ะเอา
พี่ราดชีสไหม
ราดค่ะครับผม
เอาเป็นผงอะไรครับ
เอาปาปริก้าครับผม
ปาปริก้าชีสเป็นเชดดาร์ชีสเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือปกติจะเป็นเชดดาร์ชีสทุกคนที่เรากินปกติ อันนี้ก็คือตอนนี้เขามีแบบเป็นท็อปปิ้งเพิ่มมาให้นะก็มีให้เลือกได้ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาอีกอันไปลองก็คือรสหม่าล่าใช่ไหมคะ มันมีหม่าล่ามาใหม่เนาะ
ใช่
เออเอาเป็นไซส์เล็กก็ได้ค่ะหม่าล่าร้อนๆเลย แต่อันนี้อันแรกให้เขาใส่ถุงให้เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินดีๆกัน ทั้งหมดนี้เราก็คือจ่ายไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะ ได้สองถ้วยก็คือไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก เป็นราดชีสทั้งคู่ โอ้ เยอะ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดที่เขามีซึ่งเวลาเรามาสั่งเราก็สั่งไซส์นี้ตลอด เพราะว่ากินสองคน ถ้าเรากินคนเดียวเราก็จะสั่งไซส์เล็กไซส์กลางอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งอันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ สั่งมาให้นโมลองเป็นหม่าล่านะคะทุกคนมันอาจจะยมหน่อยเพราะเราพยายามเดินหาที่นั่งอยู่ แต่รับรองว่าอร่อย ที่เราชอบร้านนี้นะ เพราะว่าชีสของเขาอะคือโรสอะเป็นคนที่ไม่ชอบกินชีส mayo อะทุกคน ชีสที่มันจะออกแบบหวานๆมีติดเปรี้ยวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คือโรสอะไม่ชอบชีสผสมมายองเนส ก็เลยชอบที่มันเป็นเชดดาร์ชีสจริงๆ ซึ่งก็แบบยังหาร้านไหนไม่ค่อยได้ที่จะเป็นชีส real ๆแบบเนี้ยทุกคน โรสก็เลยชอบร้านนี้นะคะ มาชิมกัน อันนี้โรสเลือกเป็นรสปาปริก้านะคะ โรสชอบกินปาปริก้าไม่รู้ทำไม ถ้าทุกคนชอบรสอื่นก็เอาได้นะนี่ มันก็จะเป็นชีสแบบนี้ก็อยู่บนตัว มันอร่อยมากทุกคน อ่า อืม ประเด็นเลยนะ ตัว French fries เขาก็ทำได้ดีด้วยอะหมายถึงว่ามันนุ่มๆ กรอบนอกนุ่มในอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แข็งๆ หรือว่าไม่ได้แบบว่ายมเหี่ยวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตัว French fries เขาก็ทำได้ดี แล้วก็เป็น French fries ชิ้นใหญ่นะทุกคน เอ้ยอันนี้ชิ้นเล็ก อันนี้ชิ้นเล็ก จริงๆมันมีชิ้นใหญ่ด้วย
เข้านิ้วชี้แล้วนะ
อืมน้ำโมลองกินรสหม่าล่าดู
ปกติกินแต่อันเนี้ยไม่เคยกินอันนี้
รสหม่าล่ามาใหม่
จะเป็นยังไงวะ
ใช่ เดี๋ยวมาลองกัน
ตั้งกล้องแป๊บโอเคทุกคนมุมกล้องมันจะแปลกหน่อยพอดีเราลองกล้องไปในตัว
อืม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 
อันนี้หมาล่า หมาล่าชีส
ใช่
เนี่ย
ซึ่งมีแค่น้ำโมที่ลองได้เพราะรสไม่กินหม่าล่า
หมาล่าอยู่ไหนอะ
เออ
ชีสเยอะจัด
จิ้มไปโดนแต่ชีสอ่ะ
อืม
แต่เขาให้ชีสเยอะจริงๆทุกคนเขาให้ชีสเยอะมาก
นี่เนี่ยชีสบ่อชีส
<laughs>
มันอาจจะไม่ได้เลิศหรูอะเพราะมันไม่เลิศหรูมากมันราคามันเลยโอเคเรากินได้บ่อย
อืม ชอบไม่ชอบแค่ไหนเอาเป็นว่าทุกครั้งที่รถมา เอ็ม บี เค รถต้องมาแวะซื้อร้านนี้ก่อน
แวะทุกครั้งอะห้างจะปิดก็ต้องแวะ
มันต้องได้กินอ่ะ แล้วก็ตอนนี้เขามีหลายรสเพิ่มมากขึ้นเนาะ อย่างรสหม่าล่าอันเนี้ยก็มาใหม่ทุกคน แล้วก็ชีสก็มีมากขึ้นจากปกติจะเป็นเชดดาร์ชีสเฉยๆก็คือเป็น
มี spicy ชีส mayo ชีส
แล้วก็โคชูจังชีสสี่อันเพิ่มขึ้นมา
แล้วชีสได้
แต่ว่าราคายังเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะเมื่อหลายปีมาแล้วที่โรยเคยกินตอนแรกอ่ะ มันราคาอาจจะถูกกว่านี้ประมาณสักสิบบาท ถ้วยเล็กอ่ะมันจะประมาณสี่สิบห้าเนาะ
เหมือนเขาขึ้นราคามาประมาณสิบบาท
แต่ว่ามันก็คือหลายปีแล้วนะทุกคน อันนี้ก็คือต้องเห็นใจผู้ประกอบการด้วยนะ นั่นแหละ ตอนนี้ราคามันก็ขึ้นมาประมาณสิบบาท ราคามันก็ยังน่ารักน่าใจอยู่ อืม
ครับจะหมดแล้วจะครึ่งแล้ว
มาอร่อยจริงๆทุกคนอยากให้ได้มาลองกัน แล้วก็เขาไม่ได้มีเฉพาะสาขาที่ เอ็ม บี เค นะ เขามีสาขาอื่นด้วยครั้งที่แล้วเราสองคนไปแฟชั่นไอแลนด์เนาะก็เจอ
ใช่
อยู่ชั้นบนๆ แต่ว่าโรสไม่แน่ใจว่ามันมีสาขาที่ไหนบ้างเดี๋ยวไว้ ถ้าหาข้อมูลได้เดี๋ยวจะมาแปะให้นะคะทุกคน อืม
เอากินมั่งพูดเยอะแล้ว
อืมเขาให้เยอะจริงๆนะด้วย อืมให้ดูแท่งที่ใหญ่ที่สุดวิเดี๋ยวนะ นี่ นี่คือแท่งที่ใหญ่ที่สุด ห่วย แท่งใหญ่มาก
เหมือนเราลืมอะไร
เราลืมปกคลิป
ลืมปกคลิปอีกแล้วหามุมถ่ายปกคลิปแป๊บนึงมุมเสยกันบ้าง
ใช่ อร่อยมาก
กินจริงๆอ่ะกินกันแบบเงียบ
ตามสไตล์ introvert อะ
ๆก็เรียกว่าเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการมาถึงโซนสยามถ้ามาด้วยกัน
อืมใช่
ต้องแวะ Cheesy fried
ทุกครั้ง
ทุกครั้งจริงๆนะตั้งแต่คบมาคือทุกครั้งจริงๆนะ
กี่ปีแล้วอ่ะ
สี่
ถ้าเธอกินอันนี้ตั้งแต่ปีแรกเลยไม่อ้วนได้ไงอ่ะ <laughs> ทุกคนคะการกินเฟรนช์ฟรายทำให้เราอ้วน
ใช่
แต่ถ้าใจเรารักออกกำลังกายบนไปค่ะ
นี่ก็จะบอกว่าก็ถ้าวันนี้จะอ้วนก็ให้ตัวเราในวันพรุ่งนี้เป็นคนจัดการแทนแล้วกันวันนี้อร่อยไปก่อน
อย่างโรสก็รักรูปร่างก็แนะนำว่าเฟรนช์ฟรายกินได้อย่ากินบ่อยแบบทุกวันเนี่ยไม่เอา cheat day อาทิตย์ละวันสองวันก็พอเนาะ
ของอ้วนๆของอร่อยถ้าเลิกไม่ได้ก็กินมันเข้าไปครับผม
<laughs>
แล้วผมก็กินมันตลอดฮะ
ใช่ค่ะโรสก็ไม่เคยงดนะโรสแค่แบบว่าเออเพลาลงนิดหน่อยแล้วก็ออกกำลังกายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือก็อยากปิดคลิปอะแต่หยุดกินไม่ได้ทำไงอะ
นั่นเด็ก หมดแล้ว นี่ไงคำที่ชอบพูดบ่อยๆ ชิ้นสุดท้ายแฟนสวย
ว้า
ไหนไหนมีอะไรมา
ใช้วิธีนี้
วิธีอะไร
<laughs>
วิธีปาดขอบ
กินแต่ชีส ค่อยไปไหมอ่ะ
อย่าเพิ่งรีบกินปิดคลิปให้หน่อย
คือตอนแรกอ่ะก็คิดว่าจะหยุดกินแล้วก็จะปิดคลิปแต่ว่าหยุดกินไม่ได้อ่ะก็เลยเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังกันนะคะว่าอร่อยบอกต่อของเราในครั้งนี้นะคะชื่อร้านว่า
ใช่
Cheesy Fry ซึ่งสาขาที่เรามากินนะคะเป็นร้านเล็กๆตั้งอยู่ในห้าง เอ็ม บี เค หรือว่ามาบุญครองนะคะผมอยู่ชั้นห้านะคะหาง่ายๆก็คืออยู่ใกล้ๆกับร้านสมใจนะคะทุกคนถ้าเกิดแบบน้องๆนักเรียนนักศึกษาคนไหนเนี่ยมาสมใจบ่อยๆอยู่แล้วน่าจะได้เดินผ่านกันบ้างก็ลองแวะซื้อกินกันได้ราคาไม่แพงนะเริ่มต้นที่ห้าสิบห้าบาทแล้วก็ราคากล่องใหญ่ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทเออบวกชีสไหมอะไรไหมก็แล้วแต่
Attention please, dear Mister Jack Malov from England.
ดังมาก
ดังเหมือนอยู่ในเครื่องบินเลย
แล้วก็เขายังมีสาขาอื่นๆอีกนะอย่างเช่นที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะก็ไปลองกันได้นะราคาน่าจะเป็นมาตรฐานนะคิดว่าซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มีหลากหลายรสเลยคือราคาห้าสิบห้าบาทไม่รวมชีสเนี่ยมันจะได้ผงเขย่านะทุกคนได้เป็นแบบว่าผสมผงนู่นนี่นั่นคืออยากได้รสอะไรก็สั่งเขาไปนะคะแล้วก็ถ้าใส่ชีสก็เพิ่มสิบบาท
ใช่ สิบบาทเรียกว่าเหมือนหาของกินเล่นแถวสยามก็อันนี้ก็โอเค
ใช่ ใช่ ตอบโจทย์ตอบโจทย์
ครับผม
แล้วก็ชีสเนี่ยเป็นแบบเหมือนเป็นชีสไม่ผสมนะคะ เป็นเชดดาร์ชีส แล้วก็ตอนนี้เขาก็มีชีส dip ต่างๆ เพิ่มขึ้นมาให้ด้วยก็ลองไปเลือกกันดู ใครชอบแบบไหนก็ลองไปสั่งกันดูได้ คลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอร่อยบอกต่อแบบที่พวกเราทำกันอยู่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
เย่
กด subscribe ให้กับช่องเล็กๆ อย่างช่อง On The Rose ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มีปุ่ม Super Thanks แล้ว ใครที่ถูกใจก็สามารถให้ Super Thanks กันได้นะคะ รวมถึงมีการสมัครสมาชิกเราด้วยนะคะผม เรียกว่ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน
มีระบบ ครอบครัวสวนกุหลาบ
ใช่ ครับผม
แต่ไม่ได้จบสวนกุหลาบ อะไรอ่ะไอโมเล่นอะไรอีกแล้ว
นั่นแหละค่ะ ก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะผมแล้วคลิปหน้าเราจะพาไปอร่อยบอกต่ออะไรก็อย่าลืมติดตามกันไว้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เย่